สวัสดีค่ะ ในปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าโลกของวงการแฟชั่นนั้นเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนอย่างชัดเจน เข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มตัว พร้อมกับการใช้คนดังมาขับเคลื่อน เราอาจจะเรียกมันว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงในยุคโควิด สิบเก้า หรือไม่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น อาจเป็นเพียงตัวเร่งปฏิกิริยา สู่การเปลี่ยนแปลงโดยเร็วกว่าที่ควรจะเป็นก็ย่อมได้ ด้วยพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นการเสพสื่อจากช่องทางออนไลน์ ที่ปัจจุบันได้กลายเป็นช่องทางหลัก จากที่ก่อนหน้านี้เรามักเห็นข่าวสารจากสื่อสิ่งพิมพ์หรือทางทีวีเท่านั้น ปัจจุบันเราสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นในโลกที่อินเทอร์เน็ตมีอยู่ในมือของผู้บริโภค การเข้าถึงที่ง่ายจึงกลายเป็นเป้าหมายหลักของแบรนด์น้อยใหญ่ในยุคนี้ไปแล้ว อย่างแพลตฟอร์ม Instagram ที่สร้างความต้องการในการเลือกช็อปไปสร้าง Impact ได้เป็นอย่างดี การเปลี่ยนแปลงแฟชั่นโชว์รูปแบบเดิมๆ ที่เราเองรู้สึกว่าไกลตัวและยากที่จะเข้าถึง ปัจจุบันได้เปลี่ยนโชว์ให้กลายมาเป็นรูปแบบออนไลน์แบบเต็มร้อยแล้ว การดึงซูเปอร์โมเดลระดับ magnet มาร่วมเป็นหนึ่งในการนำเสนอ ก็นับเป็นการสร้างกระแสบนโลกออนไลน์ได้ดีเลยทีเดียว ในขณะเดียวกัน แฟชั่นปัจจุบันนั้นไม่ได้คงไว้เฉพาะกลุ่มแล้ว แต่กลับกันจุดประสงค์หลักของการ์ดเชิญ กลับกลายเป็นการแจ้งหรือกระจายให้โซเชียลรู้เป็นวงกว้าง ว่าโชว์จะเริ่มวันไหนและเมื่อไหร่ โดยการสร้างการรับรู้ผ่านไอดอลและเซเลบคนดัง อย่างกรณีของ Invitation Show Celine ของสาวลิซ่า ที่สร้างแรงกระเพื่อมในโลกโซเชียลได้อย่างมหาศาล สร้างความคาดหวังต่อผู้คนที่ติดตาม ว่าเธอจะปรากฏตัวในโชว์หรือไม่อย่างไร สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการกระตุ้นให้แฟนๆ เกิดความต้องการที่จะรอคอย และมีส่วนร่วมกับคนดังที่ชื่นชอบ เสมือนการรอชมคอนเสิร์ตหรือโชว์สำคัญของศิลปินที่พวกเขาติดตามไปด้วยในเวลาเดียวกัน และถึงแม้ว่าหลายครั้งหรือเกือบทุกครั้ง เซเลบเหล่านั้นจะไม่ปรากฏตัวในโชว์ แต่ทุกช่องทางการไลฟ์สตรีมจะเต็มไปด้วยเหล่าคอมเมนต์เรียกร้องชื่อศิลปินของพวกเขาอย่างไม่ขาดสาย และบ้างก็พบว่าคนดังหลายคนต่างโพสต์ภาพบรรยากาศขณะรับชมโชว์อยู่ทางบ้าน อย่างเช่นสาวจีซู ที่โพสต์ภาพขณะชมแฟชั่นโชว์ของ Dior ให้แฟนๆของเธอได้สัมผัสบรรยากาศจากโชว์ และรับรู้ถึงคอลเลกชันใหม่ไปพร้อมๆกัน จากกระแสความปังที่ได้เห็น หลายๆ แบรนด์ก็เริ่มหันมาใช้ศิลปิน K-pop เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์เพื่อเข้าถึงตลาดเอเชียให้มากขึ้น รวมถึงแบรนด์เองก็เริ่มมองเห็นถึงการเติบโตของฐานแฟนคลับที่สามารถจะเนรมิตทุกสิ่งเพื่อสนับสนุนศิลปินของพวกเขาได้อย่างไม่ลังเล ไม่ว่าจะเป็นการซัพพอร์ตไอเทมยอดฮิตที่ศิลปินใช้ หรือการสร้างแรงกระเพื่อมในโซเชียลได้ด้วยพริบตา อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ